คำเล่าลือของชาวบ้านและพระธุดงค์ว่า ณ ที่ถ้ำมืดที่อยู่ใกล้กับภูปัง ฝั่งประเทศไทย เขตอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี อยู่เลยอำเภอบ้านด่านขึ้นไปทางเหนือนั้น เป็นถ้ำเมืองลับแล ที่ชาวบ้านเรียกว่าชาวบางบด ถ้ำมืด เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ มีเหล็กไหล ชาวเมืองลับแลหวงแหนมาก แต่วันดีคืนดีใครมีวาสนา พลัดหลงเข้าไปในถ้ำเมืองลับแลที่ว่านี้ จะได้รับแก้วแหวนเงินทองจากชาวเมืองลับแล หรือไม่ก็ได้พระทองคำมาบูชากันก็มี ลึกลงไปในถ้ำมืด เป็นนครเร้นลับใต้พิภพ คือเมืองบาดาลของพญานาค อยู่ใต้แม่น้ำโขง เป็นเมืองใหญ่โตมโหฬาร ถ้าเข้าไปจากถ้ำฝั่งไทย จะลอดไปใต้แม่น้ำโขง เป็นอุโมงค์กว้างขนาดใหญ่ และมีทางแยกไปสลับซับซ้อนคล้ายรวงผึ้ง สามารถจะทะลุขึ้นฝั่งโขงด้านประเทศลาวได้ อุโมงค์บางสายทะลุออกไปแก่งลี่ผีสีทันดร ระยะทางนับร้อยกิโลเมตร อุโมงค์บางสายซึ่งเป็นเมืองบาดาลนี้ ไปทะลุออกเมืองแกวเมืองยวน ซึ่งพระธุดงค์หลายรูปได้นั่งทางใน ตรวจสอบด้วยกระแสญาณแล้ว เห็นตรงกันว่าเป็นความจริง ได้มีชาวบ้านแสวงหาทรัพย์สินโบราณ สมบัติปู่โสม มีหลายกลุ่มหลายคณะ ได้เข้าไปค้นหาสมบัติในถ้ำมืดแห่งนี้ ปรากฏว่าเป็นถ้ำกว้างใหญ่ ลักษณะถ้ำตัน ไม่มีอุโมงค์ลับซับซ้อน ไม่มีเมืองพญานาค ไม่มีเหล็กไหล ไม่มีทรัพย์สมบัติโบราณแต่อย่างใดตามที่กล่าวอ้าง พวกคนโลภโมโทสันทั้งหลาย ต่างผิดหวัง พากันด่าว่านินทาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า หาว่าโกหกหลอกลวง นั่งหลับตาพยากรณ์ส่งเดช อวดอุตริมนุสธรรม ด่าว่านินทาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้า ผลกรรมทันตาเห็น ปรากฏว่าพวกค้นหาสมบัติในถ้ำนั้น พากันหาทางออกจากถ้ำไม่ได้ ทั้งๆที่จุดคบไฟสว่าง พวกเดียวกันแท้ๆก็มองไม่เห็นกัน ต่างหลงทางเดินร้องตะโกนเรียกหากัน โวกเวกโวยวายอยู่สิบห้าวัน อดข้าวอดน้ำแทบตาย จนต้องดื่มน้ำปัสสาวะของตนเองแทนน้ำ พอถึงวันที่สิบหกจึงหาทางออกจากถ้ำนั้นได้ นับเป็นเรื่องเร้นลับอาถรรพ์น่าพิศวงยิ่งนัก อาจารย์คำดี บ้านแก่งยาว พาพวกชาวบ้านจากจังหวัดศรีสะเกษ มาไหว้หลวงปู่คำคะนิง จุลมณี แห่งวัดถ้ำคูหาสวรรค์ อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เดินทางมากันเต็มสองคันรถ พวกอาจารย์คำดี อยากได้พระเครื่อง ของโบราณในถ้ำมืดไปบูชา แล้วก็มีพวกฆราวาสญาติโยมที่มาด้วย เป็นนักวิชาอาคม เก่งทางไสยศาสตร์ เขาอยากค้นหาเหล็กไหลในถ้ำมืดนี้ด้วย จึงอยากให้หลวงปู่คำคะนิงพาเข้าไปในถ้ำมืด ลำพังพวกญาติโยมที่มาจากจังหวัดศรีสะเกษ กลัวจะแพ้ภัยตัวเอง เป็นอันตราย เพราะข่าวเล่าลือว่า ถ้ำมืดแห่งนี้เป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เฮี้ยนมาก เป็นเมืองลับแล มีงูใหญ่ตัวเท่าต้นตาล ให้คนเห็นอยู่บ่อยครั้ง พวกเขาหวังพึ่งหลวงปู่คำคะนิงในเรื่องนี้ ว่าคงจะช่วยคุ้มครองให้พวกเขาได้ หลวงปู่คำคะนิงไม่อยากขัดศรัทธาก็เลยไป เพราะได้ตั้งใจไว้อยู่แล้วเหมือนกันว่า อยากจะไปพิสูจน์ความจริง เรื่องถ้ำมืดแห่งนี้ พวกเขาทำพิธีเซ่นสรวงสักการะ เจ้าเขาเจ้าถ้ำกัน อ้อนวอนขอพระเครื่องพระบูชาของโบราณ และขอเหล็กไหลด้วย หลวงปู่คำคะนิงท่านไม่ยุ่งด้วยกับพิธีของพวกเขา หลวงปู่จะใช้สมาธิ อธิษฐานจิตใช้ธรรมะตรวจสอบเท่านั้น พอหลวงปู่จะเข้าไป ให้พวกชาวบ้านกับอาจารย์คำดีเข้าไปด้วย แต่พวกเขาก็ไม่กล้าเข้าไป บอกจะรอข้างนอกถ้ำ เมื่อไม่กล้าเข้าไป หลวงปู่คำคะนิงก็บอกว่า ให้ออกไปห่างๆถ้ำนี้ เพราะหากมีอะไรแปลกๆ จะเสียขวัญวิ่งตกเหวตกหน้าผากันตายหมด หลังจากนั้น หลวงปู่คำคะนิง ก็ได้เข้าไปข้างในถ้ำเพียงลำพังคนเดียว ท่านอยากจะพิสูจน์ความจริงเรื่องถ้ำมืดนี้ให้กระจ่างออกมา จึงได้เดินทางไปยังถ้ำมืด ได้พบว่าเป็นถ้ำกว้างใหญ่มาก ถ้าติดฟืนไฟให้สว่างขึ้น ในถ้ำมืดนั้น สามารถจะใช้เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ได้เลยทีเดียว ในถ้ำมืดมีค้างคาวอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก มีลำธารน้ำไหลลอดใต้ภูเขาอยู่ในถ้ำนั้น มีบาตรโบราณเก่าๆ บรรจุพระเครื่อง หักชำรุด และผ้าไตรผุเปื่อยซุกอยู่ซอกถ้ำแห่งหนึ่ง แสดงว่ามีคนเข้ามาบูชาเอาพระเครื่องไป หรือแก้บนผีสางเทวดา หลวงปู่คำคะนิงได้ออกเดินสำรวจดูถ้ำมืด ใช้คบไฟจุดให้แสงสว่าง สำรวจตรวจดูทุกซอกทุกมุมอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็ไม่พบว่าจะมีช่องทาง ที่จะทะลุเข้าไปข้างในได้เลย มันเป็นถ้ำตันขนาดใหญ่ คล้ายห้องโถงที่มีทางเข้าและทางออกเป็นทางเดียวกันเท่านั้น ที่เล่าลือกันว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำเมืองลับแล และมีอุโมงค์ลับลงไปยังเมืองบาดาล เป็นเมืองพญานาคนั้น เห็นจะรู้เห็นด้วยสายตาธรรมดาคงไม่ได้แล้ว เพราะสิ่งดังกล่าวเป็นสภาวะทิพย์ มีความละเอียดอ่อนสุขุมยิ่งกว่าสายลม เบาบางยิ่งกว่าใยแมงมุม แต่ทว่าแข็งกล้ายิ่งกว่าเหล็กเพชร มีอานุภาพยิ่งกว่าสายฟ้า สามารถจะให้คุณและให้โทษ แก่มนุษย์ผู้หยาบช้า จิตใจสกปรกโลภโมโทสัน ถึงแก่วิบัติฉิบหายได้ในพริบตา ฉะนั้นจำต้องใช้อำนาจฌานสมาธิตรวจสอบด้วยทางในให้รู้แจ้งเห็นจริงกันไป เมื่อหลวงปู่คำคะนิงนั่งเข้าฌานตรวจสอบด้วยทางใน เห็นนิมิตปรากฏสว่างจ้าขึ้น ตรงมุมถ้ำด้านหนึ่ง มองเข้าไปตรงผนังถ้ำนั้น เห็นใสกระจ่างคล้ายผนังถ้ำที่ทำด้วยแผ่นกระจก ในผนังถ้ำนั้น มีบ่อน้ำหิน ในบ่อน้ำหินนี้ มีหินก้อนหนึ่งแช่อยู่ รูปร่างคล้ายจระเข้ เสียงในนิมิตบอกว่า ให้ข้ามไป หรือลอดใต้ท้องจระเข้หินนี้เข้าไป แล้วจะพบประตูเมืองลับแล เข้าสู่ถ้ำข้างใน เมื่อทราบดังนั้นแล้ว หลวงปู่คำคะนิงจึงได้ออกจากสมาธิ แล้วออกเดินสำรวจถ้ำมืดอีกครั้งหนึ่ง โดยเดินตรงไปที่ผนังถ้ำที่ปรากฏเห็นในนิมิตก็พบด้วยความประหลาดใจว่า มีหินย้อยลงมาคล้ายหลืบฉากเล็กๆ ซึ่งตอนแรกท่านเดินสำรวจดูอย่างละเอียดแล้ว ไม่ได้พบหินย้อยตรงนี้เลย ดูคล้ายตาเซ่อไปเอง หรือไม่ก็มีอะไรบังตาไว้เสียอย่างนั้น หลวงปู่คำคะนิงนั่งลงยองๆ ชะโงกหน้าเข้าไปดูในซอกหลืบหินย้อยนั้น ก็พบว่าเป็นซอกมุมทำเลพิกล มีรูดำมืดเข้าไป เป็นรูขนาดคนธรรมดามุดคลานเข้าไปได้ทีละคน แต่เมื่อเข้าไปแล้วจะเป็นรูตัน หรือข้างในเป็นเหวลึกก็ยังไม่รู้ได้ อาจเป็นรูเข้าไปสู่ที่อยู่อาศัยของงูเหลือมยักษ์ก็เป็นได้ การที่จะมุดคลานเข้าไปนั้น นับเป็นการเสี่ยงอันตรายเป็นอย่างยิ่ง แต่หลวงปู่คำคะนิง ท่านไม่เคยนึกหวาดกลัวเลย เพราะมีประสบการณ์เรื่องมุดสำรวจถ้ำเสี่ยงมฤตยูมาแล้วอย่างโชคโชน นับถ้ำไม่ถ้วน ประการที่สำคัญที่สุดก็คือ พระกรรมฐานอย่างท่าน ซึ่งจาริกธุดงค์อยู่ในป่าเขาแดนอันตรายร้อยแปดพันเก้าประการนี้ ได้อธิษฐานตายไว้ตั้งแต่วินาทีแรกที่สมาทานธุดงค์แล้ว เมื่อพระธุดงค์ตัดสินใจพร้อมที่จะตายได้ทุกเวลาเช่นนี้ จิตย่อมยังเกิดความเบาสบาย ชุ่มชื่นเบิกบาน มีความกล้าหาญอยู่ตลอดเวลา ไม่หวาดกลัวอะไรทั้งสิ้น อะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้น ถ้าเป็นกรรมเก่าส่งผลก็พร้อมที่จะยอมรับกรรมนั้น แต่ถ้าไม่เคยสร้างกรรมเวรไว้ในอดีต หากเผชิญอันตรายใดๆ ธรรมะย่อมปกปักรักษาให้ปลอดภัย